สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับ วันนี้ผมอ้นอีกากลับมาเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของสถานการณ์ลุ้นแชมป์เหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะไปโฟกัสกันในเรื่องที่บรรดาสื่ออังกฤษเนี่ยตอนนี้มีการคาดการณ์กันว่า ม้าเต็งจากที่มี สาม ตัวในช่วงแรก ตอนนี้น่าจะเหลือ สอง ตัวใช่ไหมนะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วผมก็หยิบเอาประเด็นเหล่านั้นมาพากันแบบตรงๆเลย ว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่านะครับ รวมถึงสื่ออังกฤษบอกว่าเฮ้ยต้องจับตานะ อาจจะมีม้ามืดอีกหนึ่งทีมหรือว่าสองทีมที่จะมาสร้างเซอร์ไพรส์ในซีซั่นนี้ก็เป็นได้จะเป็นเช่นนั้นไหม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาร่วมกันวิเคราะห์นะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครที่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ จะเหลือสองม้าเต็งจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ายังคงต้องชิงชัยห้ำหั่นกันสำหรับสามม้าเต็งที่เคยถูกคาดการเอาไว้ นั่นคือเรือใบสีฟ้า หงส์แดงและปืนใหญ่ครับ ทีนี้เราไปดูกันก่อนครับ ม้าตัวแรกที่เป็นแชมป์เก่าเต็งหนึ่งและเต็งจ๋าตอนนี้หล่นลงมาเป็นเต็งสองครับ นั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มุมมองจากสื่ออังกฤษณเวลานี้นะครับ เขามองซิตี้ว่าอย่างไรครับ แน่นอนครับการพ่ายแพ้ สี่ เกมติดต่อกันของเป๊ปแล้วก็ลูกทีมเนี่ยคือสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยเห็นกันมานานมากครับ ซึ่งมันเลยกลายเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ยเป๊ป and co เนี่ยหมดพลัง หมดไฟ หมด passion หรือว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุเล็กน้อยครับเรือใบสีฟ้ากำลังพยายามนะครับในการที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นสมัยที่ ห้า ติดต่อกันถ้าทำได้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่สุดๆนะครับ แต่ในตอนนี้นะครับ stat จากออปต้า มีการระบุเอาไว้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย จากที่เรือใบสีฟ้าเป็นเต็งจ๋าและเต็งหนึ่งถูกมองเอาไว้มีโอกาสที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับโดยที่เป็นเพราะความเก่ง เกินของเป๊ป และความโรคจิตของเป๊ป รวมถึงขุมกำลังที่มีอยู่ในทีม ที่เพียบไปด้วยระดับคุณภาพคับแน่นทุกตำแหน่งทุกพื้นที่ของสนามแล้วก็ความเก๋าประสบการณ์ความเชี่ยว และความเขี้ยวในการที่จะแย่งแชมป์ในแต่ละปีเนี่ย ก่อนซีซั่นนี้รูดม่านเปิดฉาก เรือใบสีฟ้าถูกมองว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับในการหยิบแชมป์ในปีนี้แต่หลังจากที่แหกโค้งครับมาสี่ครั้งซ้อนๆรวมทุกรายการแพ้ในลีกสองเกมติด กับทีมที่ไม่ได้เป็นทีมกลุ่มหัวตารางด้วยกัน มาเลยทำให้ตอนนี้ความเชื่อมั่นจากสื่ออังกฤษเนี่ยจาก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดหัวภาพเลยเหลือเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำมากๆต่ำสุดๆในรอบ ห้าหก ปีหลังเลยทีเดียว จนกระทั่งเป๊ปเองก็ออกมาพูดให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมที่แพ้ต่อไบรตันอย่างน่าเหลือเชื่อ หนึ่งประตูต่อสอง เป๊ปบอกว่า หลังจาก เจ็ด ปีที่ผ่านมาและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ หก ครั้ง ปล่อยให้ลิเวอร์พูลได้แค่สมัยเดียวบางทีอาจจะถึงช่วงเวลาที่ ทีมทีมหนึ่งสมควรได้รับโอกาสแบบนั้นบ้าง นี่คือคำพูดประโยคที่เป๊ปพูดเอาไว้มันน่าสนใจว่าเป๊ปเฮ้ยโยนผ้าขาวลงกลางเวทีเร็วเกินไปไหมหรือเป็นการพูด เชิงจิตวิทยา เล่นไมค์เกมกับผู้นำอย่างลิเวอร์พูลน่าสนใจตรงนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่สื่ออังกฤษมองว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่ง กาชื่อเรือใบสีฟ้าทิ้งออกจากสารระบบในการลุ้นแชมป์เพราะว่าประวัติศาสตร์อดีตวันวานมันเคยเกิดขึ้นแบบนี้มาแล้ว แมนซิตี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่ ม้าแรงปลาย เป็นพวกเครื่องดีเซล ช่วงแรกๆเนี่ยเดือนสิงหากันยาตุลาเนี่ยอาจจะดูแบบเอ้ยเดี๋ยวมีแต้มหล่นเดี๋ยวทิ้งแต้ม ยังเล่นไม่ได้เนี้ยบมาก แต่ซิตี้เนี่ยให้จับตามองหลังจากผ่านพ้นในช่วงคริสต์มาสครับ คือในช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบพักเบรกทีมชาติใช่ไหม แล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงเดือนธันวาคมและพอนักเตะตัวหลักทยอยกันกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตานักเตะอยู่ในช่วงความฟิตที่ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และผ่านพ้นในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยประวัติศาสตร์มันตอกย้ำสุดๆครับว่า แมนซิตี้นั่นคือช่วงเวลาของพวกเขา และตลอดสามซีซั่นที่ผ่านมานะครับหลังผ่านพ้นช่วงคริสต์มาสเนี่ย ซิตี้ แพ้ คู่แข่งในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่สี่เกมนะครับเรียกได้ว่า ตั้งแต่ในช่วงปลายธันวาคมมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา ซิตี้แพ้ยากมากครับ แล้วช่วงสี่ซีซั่นหลังสุดนะครับมันได้เห็นชัดว่าซิตี้เนี่ยเป็นฝ่ายไล่ล่าเป็นผู้ตาม แล้วก็เป็นผู้ตามอย่างอดทนไม่สะทกสะท้านกับสถานการณ์อยู่ตรงหน้าอาจจะมีทีมที่นำพวกเขาอยู่แต่ซิตี้ก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง แล้วกลายเป็น ผู้ที่ไล่ตามและแซงหน้าผู้ที่เคยนำได้แบบเจ็บแสบมาหลายๆครั้ง บางปีจากสิบห้าเกมสุดท้ายชนะถึงสิบสี่บางปี เคยตามหลังอาร์เซนอลถึงหกคะแนนมีบางช่วงที่ตามหลังคะแนนมากกว่านั้นอีก รวมถึงในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ตามหลังปืนใหญ่มากถึงแปดคะแนนแต่สุดท้ายแล้วซิตี้ก็กลับมาได้ ดังนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าเป็นวิกฤตเบาๆเป็นอุบัติเหตุลูกหนังที่เกิดขึ้นซึ่งสื่ออังกฤษมองว่าถ้า แมนซิตี้สามารถปิดจุดอ่อนแก้ไขข้อผิดพลาดตัวนักเตะทยอยกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาอาจจะมีตัวเจ็บบ้างบางคน เอาแค่บางคนนะครับประมาณหนึ่งหรือว่าสองคน แล้ว สามารถลบช่องโหว่ที่โรดรีทิ้งเอาไว้รวมถึงในช่วงเดือนมกราคมที่ว่ากันว่าเป๊ปเนี่ยมีการสะกิดบอร์ดบริหารไปแล้วว่าผมขอซื้อผมขอดึงตัวหน่อยโดยเฉพาะกองหลังสักหนึ่งหรือว่าสองคนและถ้าเป็นไปได้กองกลางตัวรับสักหนึ่งคนเอามาทดแทนการหายไปของโรดรี เป๊ปเองก็เชื่อว่าถ้าทำได้แล้วเจอกับคนที่ใช่นักเตะระดับคุณภาพเข้ามาอีกสัก สองสาม คนเป็นอย่างน้อยนะครับ ซิตี้จะแข็งแกร่งขึ้นแล้วพร้อมรบกับ การชิงชัยในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ดังนั้นตอนนี้นะครับสื่ออังกฤษบอกว่าซิตี้ยังเป็นซิตี้ อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่มองว่าซิตี้อาจจะไม่ดีพอสำหรับการเป็นแชมป์แต่อย่าลืมซิตี้เองก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง แล้วเป๊ปก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอจนถึงในช่วงปลายเดือนธันวาคมดูซิว่า ซิตี้จะกลับมาได้ไหม นะครับแต่ถ้าแหกโค้งอีกแพ้อีกแพ้อีกบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็น ปีที่ซิตี้อาจจะจบด้วยการแบบเศร้าๆในพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้นะครับทีนี้ไปดูอีกหนึ่งทีมครับ มองว่าม้าเต็งตัวเนี้ย จะยังอยู่ในเส้นทางหรือเปล่านั่นคือปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ สื่ออังกฤษเขามองอาร์เซนอลว่าอย่างไรนะครับหมดลุ้นแชมป์แล้วหรือยังหากแมนซิตี้เจอกับวิกฤตเบาๆสถานการณ์ของอาร์เซนอลอาจจะมากกว่านั้น ทั้งที่ก่อนฤดูกาลเปิดนะครับแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยต่างคาดหวังเอาไว้ว่านี่จะเป็นซีซั่นที่อาร์เซนอลจะสามารถแซงหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าป้ายในการคว้าแชมป์ได้หลังจากที่สองซีซั่นก่อนพยายามไล่แมนซิตี้แบบเต็มที่แล้วแต่ได้แค่เกือบเท่านั้นซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่สมหวังสักทีแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้อาร์เซนอลทำแต้มหล่นมากเกินไป เก็บผลลัพธ์ได้ไม่ดีในเกมที่ควรจะได้ผลลัพธ์ในแง่บวก มาเริ่มทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลบางคนเริ่มจะมีความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มจะยอมแพ้แบบเบาๆแล้วสื่ออังกฤษบางสำนักบอกว่าถ้าหากอาร์เซนอลยังแก้ไขตรงนี้ไม่ได้พวกเขาเตรียมโบกมือ bye bye ได้ทันทีอาจจะเหลือม้าแข่งม้าเต็งแค่สองตัวจริงๆตรงไหนบ้างล่ะครับอย่างแน่นอนครับมันชัดแล้วนะครับในช่วงเวลาที่อาร์เซนอลดูจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากมีหลุดแพ้หลุดเสมอมันเห็นความแตกต่างระหว่างอาร์เซนอลปีก่อนกับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้นั่นคืออาร์เซนอลในซีซั่นนี้เนี่ยถ้ามองถึงโอกาสในการทำประตูพวกเขาสร้างโอกาสได้เยอะครับแต่ทำประตูได้ไม่เยอะเท่าที่ควรจากโอกาสที่ได้รับซีซั่นนี้การจบสกอร์ดูเหมือนจะมีปัญหาและซีซั่นนี้การเข้าทำในพื้นที่แดนสุดท้ายของบุกโยซาก้าดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิมและเป็นซีซั่นที่คู่แข่งเริ่มที่จะรู้แล้วว่าจะต้องปิดตรงไหนอุดช่องโหว่ตรงไหนและเล่นแบบไหนกับตัวรุกของทางอาร์เซนอลอย่างเช่นบุกโยซาก้าเนี่ยหลายๆคนรู้ครับว่าเป็นปีกที่เลี้ยงจี้ตัวต่อตัวได้ดีนะครับคุณก็ต้องปิดช่องไฟปิดพื้นที่เพื่อไม่ให้บุกโยซาก้ามีพื้นที่ในการเล่นตามที่เขาได้ถนัดเช่นกันการขาดมาร์ตินโอเดการ์ดมันชัดเจนว่าโอเดการ์ดเนี่ยเป็นตัวรุกที่สามารถไปกับบอลได้ที่สามารถทะลุทะลวงไปข้างหน้าได้ที่สามารถเล่นชิ่งหนึ่งสองได้ที่สามารถยิงประตูจากระยะไกลได้แต่พอไม่มีปุ๊บเนี่ยอาร์เซนอลก็ไม่เหมือนเดิมเป็นอาร์เซนอลที่มีแต่กองกลางตัวรับดังนั้นคู่ต่อสู้ในเวลาที่เจออาร์เซนอลก็มักจะงัดแผนการเล่นเกมรับปิดช่องไฟให้แน่นแล้วก็กวักมือท้าทายให้นักเตะอาร์เซนอลเข้ามาและนักเตะอาร์เซนอลไม่ได้มีนักเตะในระดับจอมเทคนิคที่ผ่านบอลได้เสียทะลุทะลวงไปข้างหน้าได้ดีเท่ากับมาร์ตินโอเดการ์ดพอไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดปุ๊บเนี่ยอาร์เซนอลสูญเสียความลงตัวซึ่งทั้งโทมัสปาเตดิเคนไรส์เมริโน ไม่ได้เป็นนักเตะในสไตล์เดียวกันกับทางโอเดการ์ดมีเพียงแค่คนเดียวคือเจ้าหนุ่ม อีธาน เอ็นวาเนรีดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่สามารถพาบอลขยับไปข้างหน้าได้ ตรงนี้แหละครับคือปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ ตอนนี้อาร์เซนอลก็อาจจะคาดหวังได้เพราะมาร์ตินโอเดการ์ดกลับมาแล้วและพอกลับมาปุ๊บเนี่ยเขาสร้าง Impact ได้ทันที และอีกจุดหนึ่งครับที่สื่ออังกฤษมองว่าถ้าอาร์เซนอลยังคงทำผิดซ้ำซากอาร์เซนอลก็เตรียมโบกมือ bye bye ได้ทันทีก็คือในเรื่องของวินัยในการเล่นของนักเตะแต่ละคนที่คุณต้องระงับอารมณ์ คุมสติของตัวเองให้อยู่และพยายามเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม พยายามให้อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ไม่ใช่ สิบต่อสิบเอ็ด อันนี้มันเหนื่อยเกินไป และตอนนี้นะครับช่วงเวลาที่เหลือ สิ่งที่ต้องจับตาคืออาร์เซนอล คุณพลาดไปได้แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเจอไซส์กลางไซส์เล็ก เย่าเยือนคุณต้องมีสามแต้มสามแต้มสามแต้มเท่านั้นในเวลาที่คุณเจอลิเวอร์พูลคุณเจอซิตี้คุณไม่สามารถคิดถึงแค่ผลเสมอกับทีมเหล่านี้ถ้าคุณอยากจะกลับมาจากสถานการณ์ที่เป็นรองสถานการณ์ที่ยากลำบากและกลายมาเป็นทีมที่ได้คว้าแชมป์ในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เนี่ยคุณต้อง ชนะทั้งแมนซิตี้ชนะทั้งลิเวอร์พูลในช่วงโปรแกรมที่เหลือด้วยก็ไม่รู้ว่า มิเกล อาร์เตต้า and the gang จะทำได้ไหมตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะ ขีดค่ากาชื่ออาร์เซนอลได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ความ เชื่อมั่นเนี่ยมันลดน้อยถอยลงไป เปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์ แต่ในมุมมองของสื่อ ก็ต่ำกว่าทางลิเวอร์พูลแล้วก็ทางซิตี้แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับมิเคล อาร์เตต้าทีมงานและตัวนักเตะ เดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนอันตรายมากๆเนี่ย อาร์เซนอลจะแหกโค้งเร็วเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้หรือไม่นะครับทีนี้ไปดู เต็งหนึ่งตอนนี้นะครับนั่นคือ ลิเวอร์พูลครับ มีการตั้งคำถามนะครับขึ้นมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีช่วงเวลาไหนที่จะแหกโค้งไหม เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างดูดีในมุมมองของสื่ออังกฤษนะครับ แล้วตาม stat ตอนนี้นะครับ และประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่โกหกใครด้วยนะครับคือ หงส์แดงเป็นทีมที่หกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่หลังจากผ่านพ้นไป สิบเอ็ด เกมแรกและนำเป็นจ่าฝูงและห่างจากรองจ่าฝูงอยู่ ห้า คะแนน เป็นทีมที่หกในประวัติศาสตร์นะครับ แล้ว stat ที่น่าสนใจคือ ห้า ทีมก่อนหน้านั้น เมื่อนำเป็นจ่าฝูงและทิ้งรองจ่าฝูง ห้า แต้มผ่านพ้นไป สิบเอ็ด เกม ห้า ทีมก่อนหน้านั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทั้งหมดครับหนึ่งในนั้นมีหงส์แดงลิเวอร์พูลด้วยนะครับย้อนกลับไปในซีซั่น สองพันสิบ เก้า สองพันยี่สิบ ในยุคของเจอร์เกนคล็อปอ่ามีมุมบวกใช่ไหม มีเขาเรียกว่าสัญญาณบวกใช่ไหมแฟนเดอะค็อป ซึ่งตอนนี้นะครับผมเชื่อมั่นเลยว่าแฟนเดอะค็อปทุกคนอ่ะเอาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน ไม่มีใครที่จะเคลือบแคลงสงสัยในความสามารถของกุนซืออาร์เนอร์แล้ว ก่อนหน้านี้หลายคนเป็นกังวลนะครับว่าหุย กุนซือคนนี้จากลีกฮอลแลนด์เนี่ยจะเข้ามาสานต่อการทำงานของเจอร์เกนคล็อปได้อย่างไรจะไหวหรือเปล่าจะเป็นของปลอมทำเหมือนไหมจะดีจริงไหมนู่นนี่นั่นมีเครื่องคำถามเกิดขึ้นโอ้โหเยอะแยะมากมายครับ แต่ตอนนี้กุนซืออาร์เนอร์เริ่มได้รับความเชื่อมั่นจากบรรดาแฟนบอลนั่นคือกำแพงชั้นเหล็กเลยที่เขาจะสามารถทำงานได้แบบสะดวกสบายมากขึ้นเพราะตอนนี้ ไม่มีคำถามเกิดขึ้นแล้วและปีนี้เป็นปีที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ดีกว่าหลายซีซั่นก่อนๆนั่นก็คือลิเวอร์พูลสร้างโอกาสได้เยอะและเป็นลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้แบบ ตลอดเวลาทุกวินาที และเป็นลิเวอร์พูลที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งด้วยนะครับเมื่อคุณมีเกมรับที่ดีปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านส่วนอื่นก็จะดีตามแม้ว่าจะมีบางเกมที่เสียประตูจริงนะครับแต่ตัวรุกเนี่ยสามารถยิงประตูได้ตลอดเวลาแล้วไม่จำเป็นที่ต้องลุ้นแค่โมซาลาห์คนเดียวเท่านั้นแต่คนอื่นๆยังสามารถยิงประตูให้กับทีมได้ และที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมีความผิดพลาดจริงนะครับแต่ซีซั่นนี้ความผิดพลาดยังมีอยู่แต่น้อยกว่าหลายซีซั่นก่อนๆตัวหลักตัว key man ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทยอยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเจ็บแต่ในซีซั่นนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ตอนนี้โมเมนตัมของลิเวอร์พูลดีมากครับดีจนกระทั่งสื่ออังกฤษบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณยัง keep โมเมนตัมแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสนะที่หงแดงจะหยิบแชมป์ในซีซั่นนี้แล้วตัวแมตช์ที่ต้องชี้ชะตาเนี่ยก็คืออีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าที่หงแดงจะเจอกับทางซิตี้และถ้าวันนั้นเนี่ย หงแดงยังชนะซิตี้ได้อีก โหบอกเลยว่า สัญญาณบวกจะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลเดอะค็อปเนี่ย ดูทีมรักกันอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับอันนี้ต้องมารอดูครับแต่ว่าตอนนี้คือเต็งหนึ่งและก็คู่ควรและก็เหมาะสมแล้วนะครับทีนี้สุดท้ายครับคำถาม สุดท้ายนะประเด็นที่สี่คือ ซีซั่นนี้จะมีทีมม้ามืดสร้างเซอร์ไพรส์ไหม ผมไปขุดคุยมุมมองของสื่ออังกฤษมานะครับบอกเลยว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีสื่อไหนออฟไลน์ออนไลน์สำนักไหนเลยครับที่มองว่าจะมีทีมสร้างเซอร์ไพรส์เข้ามาเป็นอีกหนึ่งทีมม้ามืดที่ลุ้นแชมป์ร่วมกับบรรดาทีมเต็งอื่นๆที่ผมกล่าวถึงมาก่อนหน้านี้ครับแม้กระทั่ง สเปอร์ก็ไม่ได้มองนะฮะเพราะว่าไม่มีความสม่ำเสมอเชลซีสื่ออังกฤษยกนิ้วให้กับการทำงานของเอนโซมาเรสกานะครับแต่พวกเขามองกันว่าเชลซียังขาดประสบการณ์ยังขาดความนิ่งยังขาดความเก๋าอาจจะต้องรออีกสัก สองถึงสาม ปีที่เชลซีทีมทีมนี้จะกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแมนยูเป็นยังไงแมนยูแน่นอนครับมันต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งกับของทางรูเบนอโมริมแต่สื่ออังกฤษบอกว่าจะมีสัญญาณบวก มองว่าแมนยูมีลุ้นนะครับในการที่จะ หยิบ โควต้าสำคัญนั่นคือแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยที่แชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยจะเป็นโควต้าที่แบบเปิดกว้างมากๆเดี๋ยวเรื่องแชมเปี้ยนส์ลีกเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเปิดประเด็นกันอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติยังไงก็เดี๋ยวอดทนรออีกสักนิดหนึ่งครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันแล้วส่วนจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับคลิปต่อไป ไว้เจอกันนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับสวัสดีครับ